อันนี้แม่โอ้นี่แข็งแรงแข็งแรงแล้วเนี่ย นี่ แข็งแรง นี่ โอ้โห ที่อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีที่แม่อยู่อะ ประชากรส่วนใหญ่ก็ทำอาชีพอะไรแม่รู้หรือเปล่า อย่างนี้ผมเชื่อว่าแม่รู้นะ ประชากรส่วนใหญ่ใน อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีเนี่ย เขาทำอาชีพเกษตรกรรมนี่ ทำอะไรบ้างอะเกษตรกรรมนี่ แน่นอนเลยนะปลูกข้าวใช่ไหม
มะม่วงหนองแซง
เนี่ยปลูกข้าวเนี่ยมี ปลูกกันเยอะมากเลย เพราะว่ามีที่ราบเยอะใช่ไหมมีที่ราบ แล้วก็จำได้ว่าแม่เนี่ยตอน สมัยอาม่าแม่ของแม่ใช่ไหมแล้วก็แม่เนี่ยมีคนมาเอาที่ดินมาจำนองเก็บไว้เยอะแยะ เนี่ยก็ แสดงว่าชาวนาก็อาจจะทำไม่ไหวบางคนทำไม่ไหวใช่ไหมก็เอาที่มาจำนองขายอะไรเงี้ย แสดงว่าที่นั่นนี่อาชีพหลักคือทำนา แต่ว่าที่หนองแซงเนี่ยนะ เขาไม่ได้ทำนาอย่างเดียวนะคือที่หนองแซงเนี่ยภูมิประเทศเนี่ยนอกจากเป็นพื้นที่ราบเรียบ แล้วเนี่ยนะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเนี่ย ก็คือที่อำเภอหนองแซงเนี่ยมันมีเป็นที่เนินด้วย เพราะว่ามันเป็น เขาขาด คือภูเขาตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันจบสิ้นตรงนั้นอ่ะที่ว่าเขาขาด จริงๆภูเขามันลงไปใต้ดินอีกนะแต่เรามองไม่เห็นหรอก ดังนั้นเนี่ยตรงบางส่วนของหนองแซงเนี่ยมันก็เลยเป็นที่เนิน มันก็เลยเป็นที่แบบว่า ไม่ใช่ที่ราบลุ่มใช่ไหมไม่มีน้ำเยอะนะครับ ก็เลยมีการปลูกมะม่วงหนองแซงนี่ มะม่วง แล้วก็ทำพืชไร่ด้วยพืชไร่ต่างๆเนี่ยนะ มีการทำพืชไร่กันเยอะเหมือนกัน เนี่ยที่หนองแซงสระบุรีเนี่ยเขาเลยทำพวกเนี้ย ปลูกข้าวเป็นพื้นฐาน แล้วก็ มะม่วงหนองแซงนี่ขึ้นชื่อมากเลยกรอบอร่อย นี่ มะม่วงหนองแซงเนี่ยกรอบอร่อย แล้วตอนหวานเนี่ยนะตอนสุกเนี่ยก็หวานอร่อยเหมือนกัน รสชาติดี ก็เลยเป็นที่เลื่องชื่อของอำเภอหนองแซง ใครเดี๋ยวใครก็เรียกเนี่ยอำเภอมะม่วงหนองแซงมะม่วงหนองแซง หนองแซงสระบุรีนะ หนองแซงที่อื่นไม่เกี่ยวนะเพราะว่าหนองแซงที่อื่นนี่มันมีเหมือนกัน มีหนองแซงอยู่จังหวัดอื่นเหมือนกันแต่นี่หนองแซงสระบุรี แต่หลักๆแล้วเนี่ยก็เนี่ยทำเนี่ย ปลูกข้าว แล้วเกษตรอำเภอหนองแซงเนี่ยนะ ก็ยังมีการสร้างคลองชลประทานด้วย อยู่ดีๆที่ดินแถวของแม่เนี่ยนะก็ถูกเขาเอาไปทำคลองชลประทานตัดผ่านก็มีใช่ไหมแล้วไปที่ดินอยู่ทั้งผืนดีๆ อยู่ดีๆมีคลองชลประทานตัดผ่านที่เราเป็นสองฝั่งเลย ก็ดีเหมือนกันนะมันจะได้มีน้ำไปทำนาไง แต่ในแง่หนึ่งบางที ชลประทานมาทำคลองเลยนะไม่บอกเรา ตัดเลยเพราะคิดว่าเป็นที่ทำนาไงเราได้ประโยชน์ ที่ไหนได้ มันทำให้ที่เราหายไปสองข้าง กลายเป็นสองข้างตรงกลางเป็นคลองชลประทานกลายเป็นที่หลวงขึ้นมาอีกอ้าว อย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะ เนี่ยมีคนทำคลองชลประทานตัดโชะแช่ไปเนี่ย นะเรามีที่ดินอยู่นี่พรุ่งนี้กลับมาอีกทีสักพักนึงกลับมาอีกทีอ้าว แบ่งเป็นสองแปลงซะแล้วมีคลองชลประทานตัดกลางๆ อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะแปลกดีเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งไม่รู้แม่รู้เปล่าแม่อยู่อำเภอหนองแซงใช่ไหม อยู่ ใกล้ๆ ติดกับสถานีรถไฟใกล้ๆสถานีรถไฟหนองแซง แล้วแม่รู้ไหมว่าแม่อยู่อำเภอตำบลอะไร ตำบลอะไร ขนาดแม่อยู่ตรงใจกลางเมือง ใจกลางตัวอำเภอหนองแซงเนี่ยนะเพราะมีตลาดอยู่ใช่ไหม แต่แม่รู้ว่าตำบลที่แม่อยู่เนี่ยไม่ใช่ตำบลหนองแซงนะ ตำบลหนองแซงเนี่ย มันอยู่ทางด้านเหนือของ อำเภอ อยู่ทางด้านเหนือตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยของสถานีรถไฟหนองแซง แต่ทางด้านใต้เนี่ยที่มีตลาดอยู่เนี่ยนะ กลับกลายเป็นอีกตำบลหนึ่ง ไม่ใช่ตำบลหนองแซงอำเภอหนองแซงนะ ตำบลหนองแซง <coughs> อำเภอหนองแซงเนี่ยอยู่ทางด้านเหนือตะวันตกเฉียงเหนือ ตำบลที่แม่อยู่เนี่ยนะที่มีตลาดแล้วก็ถูกไฟไหม้ไปพักหนึ่งใช่ไหม ตรงนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าตำบล หนองควายโซ หนองควายโซ นี่ ตำบลนี้หนองควายโซนะ แถวนั้นนี่มีคงจะมีควายเยอะสมัยก่อนก็ใช้ควายไถนากันใช่ไหม หนองควายโซ ที่อำเภอหนองแซงเนี่ยนอกจากมีตำบลหนองแซง ตำบลหนองควายโซแล้วเนี่ย ยังมีอีก7ตำบล รวมทั้งหมดเป็น9ตำบล แต่ผมก็จำไม่ได้หรอกตำบลชื่ออะไรบ้างจำได้2อันเนี่ย หนองแซง <coughs> กับหนองควายโซ ฉะนั้นตรงบริเวณนั้นนะที่หนองแซงบริเวณสถานีรถไฟตรงนั้น มันเป็นที่หนองที่ราบ น้ำมันเยอะ แต่ถ้ามาทางเขาขาดมาทางถนน พหลโยธินเนี่ยนะมันมีภูเขาเนี่ยเป็นเนินๆหน่อยนะอันนั้นอ่ะ คงไม่ได้ขึ้นต้นด้วยหนองแล้วอาจจะขึ้นต้นด้วยชื่ออื่นนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าที่แน่ๆคือตรงบริเวณที่ใกล้ๆมิตรภาพเนี่ยถนนมันแบบว่าจะที่ดินมันแบบจะสูงๆขึ้นมาหน่อยใช่ไหมเป็นที่เนินบ้างอะไรเงี้ยเพราะมันมีภูเขา บริเวณนี้เรียกว่าเขาขาด คือ ภูเขา ที่มาจากเนี่ยเขาใหญ่อะไรเงี้ยมาจบสิ้นตรงบริเวณนั้นแหละเรียกว่าเขาขาด เนี่ยตำบล หนองควายโซนะแม่แต่รู้สึกแม่เคยเล่าให้ฟังเหมือนกันนะ ชื่อตำบลหนองควายโซ แต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่ว่าวันนี้เปิดดูในเอกสารเนี่ยเขาเรียกว่าหนองควายโซ แต่ฝั่งตรงข้ามทางรถไฟ จึงจะเรียกว่าตำบลหนองแซงแท้ เดี๋ยวว่างแล้วเล่าแม่ฟังอีกนะ ว่าเนี่ยที่อำเภอหนองแซงเรามีอะไรน่าสนใจบ้าง เนี่ยก็เลยมาว่างๆเลยแวะมาเล่าให้แม่ฟัง ว่าเนี่ย นะอำเภอหนองแซงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ9ตำบล แล้วก็พื้นฐานชาวบ้านก็ปลูกพวก ข้าวแล้วก็มีสินค้าพืชไร่เลยนะแล้วก็มีมะม่วงหนองแซงอันลือเลื่อนอันลือชื่อ นะครับแม่ นะสวัสดีครับแม่ มาเล่าใหม่